สวัสดีครับ สวัสดีครับ มิตรรักนักสะสมผู้นิยมพระเครื่องของเก่าของหายากครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เอ่อ หลายๆท้องที่ของประเทศไทยเราได้ประสบกับ มรสุมใช่ไหม พายุไต้ฝุ่นโนรุใช่ไหม โนรุอ่ะก็ระมัดระวังนะครับ เรื่องของ การคมนาคมเรื่องของอะไรอีกอะเรื่องของสุขภาพอนามัยนะครับ ว่าฝนตกแล้วก็โอ้ เหตุการณ์หลายๆสิ่งหลายๆอย่างในบ้านเมืองเรามันก็เริ่มเริ่มที่จะมีการเปลี่ยนแปลงนะแล้วพรุ่งนี้นี่หลายๆท่านคงทราบดีแล้วว่ามันจะมีเหตุการณ์เกี่ยวกับการเมืองครั้งยิ่งใหญ่นะครับใน ในเรื่องของ การชี้ชะตา การชี้ชะตาของอดีตอดีตผู้ยิ่งใหญ่ของประเทศนี้นะกับ ระบบศาล ศาลจะมองว่าเขาเป็น นายก แปดปีหรือว่าไม่ใช่แปดปีอะไรเนี่ยก็เป็นเรื่องหนึ่งนะอ่ะแล้วทีนี้วันนี้มาคุยกันสนุกสนานนะครับเป็นเกร็ดความรู้เกี่ยวกับเรื่องของค่านิยมความเชื่อของคนที่เขาสะสมพระในอดีตแล้วก็พูดถึงเรื่องของวาทกรรม คือคำพูดเนาะที่เราเคยได้ยินมาอย่างเก๋เก่า ทำเก๋มาเป็นร้อยปี พระเก๋แกะบล็อกใหม่ แล้วก็อะไรอีกพระเก๋ที่มีทุกบ้านนะครับอ่าเอาถึงเรื่องของค่านิยมนะครับค่านิยม คือผมอยากให้ดูก่อนนะ เพื่อนๆเคยเห็น กล่องแบบนี้ไหมนี่คือกล่องใส่พระในอดีตใช่ไหม เนี่ยกล่องแบบนี้เนี่ยเพื่อนๆคิดว่าอายุของกล่องเนี่ย มันกี่ปีอ่าแล้วเพื่อนๆก็ลองดูนะว่า กล่องเนี้ย กล่องสแตนเลสอันเนี้ย นี่กี่ปีอ่าสองกล่องนี้มาเทียบกันอ่าให้ดู อันไหนเก่าอันไหนใหม่เพื่อนดูออกไหม อ่า นะเพื่อนดูออกไหมถ้าเพื่อนดูออกก็แสดงว่า เพื่อนๆเริ่มที่จะแยกความเก่าได้ดูพระเป็นแล้ว ใช่ไหมไม่ยากเลยใช่ไหมดูนี่ เก่าหรือใหม่สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทั้งหลายโอ้วันนี้แปลกดีจังเลยเห็นคอมเมนต์ขึ้นมา <laughs> ดีใจ อ่ะ ค่านิยม ของพระเครื่องในอดีตนะครับจะมาคุยกันถ้าเราย้อน ย้อนเวลากลับไปสมัยเราเด็กๆอ่ะ เคยเห็น พ่อแม่ปู่ย่าตายายเราแขวนพระไหม อ่าเริ่มต้นอย่างนี้ก่อนนะเคยเห็นไหม แล้วเวลาเขาแขวน <coughs> โอ้ยโอ้ย เวลาแขวนเนี่ยนะเขาแขวนเดี่ยวหรือว่าแขวนเป็นพวง อ่า ของผมนี้ เอ่อก็จะแขวนพ่อผมเนี่ยเขาแขวนพระอยู่สามองค์นะ เป็นอะไรเป็นหลวงปู่ทวดซะหมดเลย นะครับหลวงปู่ทวดหลังเตารีดอ่ะนะเพราะท่านมีประสบการณ์กับการที่เกิดอุบัติเหตุรถคว่ำที่หนองคายเมื่อประมาณ สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ เอ่ออุบัติเหตุครั้งนั้นเนี่ย ทำให้ญาติญาติหลายคนเสียชีวิต แต่ตัวของคุณพ่อไม่ไม่เป็นอะไรเลยนะครับมีการผ่าตัดเย็บไปสิบสามเข็มนะครับที่ศีรษะเนี่ยเย็บไปสิบสามเข็ม ก็พ่อเพิ่งจะมาเสียชีวิตก็ได้สิบปีละนะได้สิบกว่าปีไปละเออแต่ พระเครื่อง ไม่รู้หายไปไหน <laughs> เออ เนาะคือด้วยความที่สิบกว่าปีก่อนนั้นผมไม่อยู่ไง ตอนที่พ่อเสียผมไม่อยู่ผม ไป ไปอะไรไป โดนอะไรโดนจับเป็นเป็น เป็นตัวประกันเรียกค่าไถ่ที่โซมาเลียนะฮะไปทำเรือประมงแล้วโดนจับอยู่ที่นั่นสิบกว่าปี เออก็กลับมาก็ อืม มันอย่างว่านะสมบัติมันหายไปก็หายไปเออ แล้วทีนี้ ลองนึกดูนะ ว่า ผู้หลักผู้ใหญ่คนที่เรารู้จักเนี่ยพ่อแม่เราเนี่ยพี่สาวเราหรือพี่ชายเราเนี่ย สมัยเด็กๆพ่อแม่เขาให้แขวนอะไรนะนะแล้วพ่อเราแขวนอะไรปู่เราแขวนอะไรใช่ไหมแล้ว แขวนไม่เยอะหรอก ก็แขวนเกจิก็เกจิแขวนพระกุก็พระกุใช่ไหมสมัยก่อนเนี่ยถ้าแขวนก็แขวน เนื้อชินใช่ไหมอ่าเนื้อชินเนื้อชิน นี่ เขาจะแขวนกันอย่างนี้ นี่ใช่ไหมอ่า หูยานลพบุรีอย่างเนี้ยคุณดูตลับพุกอย่างเงี้ยตลับพุกอย่างเนี้ยก็ไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่สิบ ปีใช่ไหมอ่า ตลับสแตนเลสมันเพิ่งจะมีการพัฒนาใช่ไหมนะแล้วพระในอดีตเนี่ยนะอย่างท่านดูอย่างเนี้ยอ่า ใช่ไหมองค์เคืองๆทั้งนั้นเลยนี่เห็นนะ นี่อะไร นี่โคนสมอใช่ไหม อ่าเราเราไม่ได้พูดถึงว่าองค์ไหนแท้องค์ไหนเก๊นะแต่เราพูดถึงว่านี่คือพระในอดีตที่คนสมัย ยุค ยุคพ่อยุคปู่เราอะแขวนนะครับยุคพ่อยุคปู่เราแขวนแล้วก็เป็นพระกุที่เขา มีความเชื่ออย่างเงี้ยอ่าเห็นนะ นี่อะไรนี่ซุ้มจิกอยุธยาอย่างเงี้ยใช่ไหม อ่าใช่ไหมคือเขามีความเชื่อแล้วเขาก็ ติดตัวตลอดขอเขาก็ไม่ให้ ใช่ไหมเออขนาดลูกขอพ่อพ่อขอเอาไปแขวนพ่อยังไม่ยอมให้เลย เพราะอะไรเพราะเขามั่นใจเขาเชื่อไง แล้ว พระสมเด็จเมื่อเมื่อสมัย คุณพ่อยังหนุ่มคุณปู่ยังหนุ่มเนี่ย เขาไม่ได้เล่นกัน นะ แล้วก็การเล่นหาพระเครื่องกันนะฮะเขาก็แลกเปลี่ยนนะแลกเปลี่ยนจนกระทั่งถึงวันหนึ่ง เออได้ยินกิตติศักดิ์นู่นนี่มาตัวเองก็มีใช่ไหมแต่ก็อยากจะได้ของคนอื่นเพิ่มก็เอาของไปแลกนะบางทีก็เอาอะไรเอา พระล่วงลางปืนอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเนี้ย นะ งบน้ำอ้อยอย่างเงี้ยสมัยก่อนเป็นเนื้อเนื้อตะกั่วเนื้อชินอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วตอนเด็กๆเนี่ยผมเชื่อเลยนะว่าเด็กๆเนี่ยหลายๆคนเนี่ยแขวนพระแบบนี้นี่ซึ่ง ไอ้พระเนื้อชินตะกั่วแบบเนี้ย เห็นนะ ตอนเด็กๆเนี่ยแขวนใช่ไหม ปัจจุบันเนี่ยเราเราถูกพวก ไอ้คนขายพระอะ บอกว่าเก๊เก๊ไม่นิยม ไม่นิยมไม่เล่นแต่ตอนเด็กๆเนี่ยพวกเราแขวนพระเรา ปู่ให้ย่าให้ยายให้ใช่ไหมเด็กเกิดใหม่อ่ะปู่ย่าตายายก็จะมีพระเล็กๆหนักปกมาแขวนให้ใช่ไหมสายสร้อยอ่ะ มัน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 เป็นเรื่องที่แบบว่า คนในยุคก่อนเนี่ย ไม่เห็นจะต้องไปถามเซียนพระไปถามคนขายพระเลยว่า เออเราจะเอาอะไรแขวนให้ลูกให้ให้หลานดีใช่ไหม เพราะว่าเขาเชื่อมั่นศรัทธาในหลวงพ่อหลวงปู่หรือหรือว่าพุทธคุณของพระเครื่องที่เขามีไงเขาก็ นำมาให้ลูกหลานแต่ของตัวเองเนี่ยที่มีแขวนเนี่ยก็จะแขวนไว้จนตายเลยอ่ะจนตายเลยอ่ะใช่ไหมแขวนติดคอเนี่ยเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยใช่ไหมเออเวลาอยู่ในที่ที่สำคัญก็คือว่าผมเห็น ผมเห็นพ่อผมเขาจะมีตะกรุดรัดเอวอยู่ด้วยตะกรุดคาดเอว อ่า อ่าใครใคร ใครเคยเห็นปู่ย่าตายายพ่อแม่ตัวเองแขวนอย่างนั้นลองลองรำลึกคิดถึงนะย้อนหลังไปดูนะว่าเอ๊ะ ทำไมของดีๆของที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายเราเคยใช้ในอดีตเนี่ยมันมันหายไปแล้วมันก็จะมี เน็ตไอดอลพวกพ่อค้าพระเซลล์ขายพระทั้งหลายเนี่ยมาบอกว่าไม่นิยม ใช่ไหมไม่นิยมและฉะนั้นคุณค่าความนิยมมันคืออะไรวันนี้เราจะมาขยี้ขยี้กันนะครับ เอ่อในอดีตนั่นนะมันมีสิ่งที่คนเล่นพระเนี่ยเขา เขาถือกันก็คือว่า องค์ไหนเนี่ยที่แขวนแล้วเนี่ยได้ มีความมั่นใจนะแล้วส่วนใหญ่เขาจะแขวนเดี่ยว ใช่ไหม ถ้าเป็นพระกรุ ก็นี่เลยอย่างที่ผมบอกยอดขุนพลอย่างเงี้ยใช่ไหมพระล่วงพระล่วงลางปืนพระหูยาวเนี่ยถ้าเป็นเกจิเกจิคือของอะไรอะเกจิอันดับหนึ่งเลยนะในอดีต หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ใช่ไหมหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าแล้วยังไงแล้ว การว่ามันมาเปลี่ยนแปลงเพราะอะไรฮะมันมาเปลี่ยนแปลงเพราะว่า พระเก่าอ่ะ มันหายากขึ้น หรือว่า พระเก่าเนี่ยมันมันไม่ได้รับความนิยม หรือว่าการศึกษาพระเครื่องของเราวันนี้เนี่ยมัน มันไม่สามารถทำให้เราเรียนรู้ดูพระได้ นะนี่สามอย่าง การที่เราไม่สามารถจะเรียนรู้ดูพระได้ ไม่สามารถจะเล่นพระเก่ามีของดีเก่าๆเหมือนที่รุ่นปู่ย่าตายายเรามีได้นะ เป็นเพราะอะไร ใช่ไหมเพราะว่าเราเนี่ย เชื่อ เชื่อใน คำพูดของคนขายพระเชื่อในหนังสือพระเครื่องต่างๆแล้วก็เชื่อใน มูลค่าราคาพระที่เขาบอกว่าต้องแพงถึงจะดี ใช่ไหม ต้องแพงถ้าพระไม่แพงไม่ดี เออไอ้ค่านิยมตรงเนี้ยมันเกิดขึ้นเพราะว่าการที่พระเครื่องมีมูลค่าซื้อขายได้แล้วเราเห็นคนรวย นะเศรษฐีใช่ไหมอ่าจริงๆแล้วในวงการพระเครื่องเนี่ยคุณรู้จักเซียนพระกี่คน ใช่ไหมอ่าแล้วคุณรู้จักเศรษฐีที่เขาเล่นหาสะสมพระเครื่องจริงๆอ่ะกี่คน บอกเลย ไม่ได้รู้จักเลย คุณไม่เคยรู้จักเซียนพระอะไรเลยคุณไม่เคยรู้จักเศรษฐีคนไหนที่มันแขวนพระหรือเช่าพระองค์ละเป็นสิบยี่สิบล้านเลย แต่ ก็ได้ยิน ได้เห็นได้ดูเห็นอะไรเห็นจากหนังสือ ได้ยินจากอะไรได้ยินจากคอลัมน์ซุบซิบนะเขาบอกนะคอลัมน์ในหนังสือ หนังสือพิมพ์ใช่ไหมรายไอ้หนังสือพิมพ์รายวันวันอาทิตย์บอกโอ้โหพระนี่นะนู่นนี่นั่นดีอย่างนู้นอย่างนี้ของเจ้าสัวนี่จะนั่นของอ่า ลังใหญ่นักสะสมนี่นะใช่ไหมแต่ตัวเราเนี่ย ไม่เคยรู้จักมันเลยว่าใครคือใครโอ้โหนี่คือโอ้โหเซียนเบญจภาคี นี่นี่แหละเซียน แล้วแล้วแล้วเราก็เชื่อไงว่าเขาเนี่ยเป็นเซียนเป็นกรรมการตัดสินพระ เวลาเขามาดูมาสอนดูพระก็ นี่นะครับนี่นะครับหลวงปู่ทวดนี่นะหลวงปู่ทวดก็จะต้องมีหน้าแบบนี้นะครับเนี่ยเนี่ยตรงข้างบนนี่นะครับของรูปหล่อหลวงปู่ทวดศูนย์ห้าเนี่ยมันก็จะงอนงอนชะโงกชะโงกเนี่ยเม็ดตาของหลวงปู่ทวดต้องเป็นอย่างนี้มีหูอย่างนี้นะครับมีปากอย่างนี้ครับมีเส้นจีวรอย่างนี้นะครับเอาตำหนินะครับตำหนิตรงนี้มันต้องคมคมมันต้องชัดๆนะครับมือประสานกันอย่างนี้กีบบัวจะต้องคว่ำกีบบัวจะต้องหงายอย่างนี้นะครับ นี่คือสิ่งที่เราได้รับ ได้รับการ ถ่ายทอดมา ได้รับการการการสอนมาโดยผ่านหนังสือ นะหนังสือแล้วก็ ไลฟ์ที่ที่เขามีการสอนอะไรกันเนี่ยทุกๆวันเนี่ยใช่ไหม แต่ด้วยความเป็นจริงแล้ว เอ่อ เพื่อนๆเชื่อไหมว่า ไอ้พระหล่อแบบนี้น่ะ ร้อยองค์พันองค์เนี่ยไม่เหมือนกันทุกองค์ ใช่ไหมครับไม่เหมือนกันทุกองค์แต่การที่เขามีพระองค์เดียวเนี่ย อย่างเนี้ยมีพระโคนสมออยู่องค์เดียวเนี่ยเอามาชี้ตำหนิว่าต้องมีนู่นนี่นั่นเนี่ยเพื่อนๆคิดว่า มันจะมีตำหนิเหมือนกันทุกองค์ไหม ใช่ไหม มีตำหนิเหมือนกันทุกองค์ไหมมีบล็อกแม่พิมพ์ที่สร้าง กี่บล็อก อืมกี่แม่พิมพ์ อืมแล้ววาระการสร้างของเขาเนี่ย มันมีการสร้างต่อเนื่องต่อเนื่องกันมา ตลอดเลยหรือเปล่า ใช่ไหมอ่ะเพื่อนๆยังงงใช่ไหมว่า หลวงพ่อเงินบางคลานเนี่ย ตกลงเขาว่ามีสองร้อยองค์เนี่ย มัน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 สร้างกี่ครั้งครับสองร้อยองค์สร้างครั้งเดียว สองพันสี่ร้อยหกสิบ เท่าไหร่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ กว่านี้ใช่ไหม หรือยังไงแล้วไม่มีการสร้างวัดอื่นเลยเหรอ หลวงปู่ทวดมีการสร้างครั้งเดียว สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เป็นเนื้อว่านเท่านั้นเองเหรอ ใช่ไหม อ่าตัวอย่างนะ หลวงปู่ทวด มีการสร้าง ในภาคใต้เนี่ยแทบทุกวัดเลย ใช่ไหม บางวัดเนี่ยอย่างห้วยมงคลเอามาสร้างในปี สองพัน สามร้อยสี่สิบกว่าอย่างเงี้ยใช่ไหม เป็นรุ่นสกหรืออะไรแต่ถ้าเขาบอกว่าเป็นรุ่นหนึ่งนะรุ่นหนึ่ง วัดห้วยมงคลเพื่อนๆจะถือว่าเป็นพระเก๊ไหม มันไม่เก๊นะ เป็นรุ่นหนึ่งของแต่ละวัดแต่ละวัด คือไอเราเนี่ย เป็นคนที่แบบ เขลา ฟังแล้วก็เชื่อเชื่อเชื่อเป็นเด็กดีอ่ะใช่ไหมเพราะผู้ใหญ่บอกว่า เชื่อผู้ใหญ่หมาไม่กัดเชื่อผู้ใหญ่แล้วทุกอย่างมันจะ โอเค perfect ใช่ไหมโอ้พระเนี่ยเก๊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  ต้องอย่างนี้อย่างนี้ต้องมาที่นี่ที่นี่นะต้องเซียนคนนี้โอ้โหใช่ไหมอาชีพเซียนพระมันเริ่มมาตั้งแต่สมัยไหนอ่าใช่ไหมเออมันมันก็เพิ่งจะเริ่มมาไม่ถึง ห้าสิบปีมั้งผมว่าเนาะ ประมาณเนี้ยเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยคนเขาก็แค่นิยมเล่นหาคนเล่นนิยมเล่นหาเพราะอะไรเพราะความความศักดิ์สิทธิ์ไง เพราะเขาเชื่อว่าแขวนแล้วเนี่ยนะพุทธคุณเนี่ยช่วยคุ้มครองป้องกันคงกระพันนะ เดินทาง ไม่ประสบอุบัติเหตุอะไรแคล้วคลาดใช่ไหมแล้วคงกระพันชาตรีฟันแทงไม่เข้าโดยเฉพาะอะไรโดยเฉพาะ สมัยก่อนเนี่ยนะ ตำรวจ ทหาร โจร เนี่ยสามอาชีพเนี่ยแหละ เป็นเป็นสามอาชีพที่ได้รับรู้ถึงประสบการณ์ของพุทธคุณพระเครื่อง นะ โจรเนี่ยอยากจะมีของดีติดตัวนะเวลายิงสู้กับตำรวจเนี่ยนะจะต้องแคล้วคลาดปลอดภัยอ่าไม่โดนยิงไม่ตายไม่ตายโหงนะก็ต้องไปเสาะแสวงหาอาจารย์ไปเสาะแสวงหาพระดีไปสักใช่ไหม ตำรวจ เวลาเจอโจรที่มี คาถาอาคมนะมีวิชา ยิงก็ไม่เข้าไล่จับมันอยู่ๆมันก็หายตัวมองไม่เห็นอะไรเนี่ยมีมีคาถาจำแรงแปลงกายหายตัวอะไรเนี่ยใช่ไหม ตำรวจก็เลยต้องน่ะเคยดูเรื่องอะไรนะ อะไรนะที่ฉัตรชัยเป่งพานิชเล่นน่ะใช่ไหม คนมีของอะไรนั่นใช่ไหมไหมนั่นน่ะตำรวจโจรนะเขารู้ว่าต้องใช้ของอะไรแล้วทหารน่ะ คนที่ไปรบสงครามอินโดจีนอย่างเงี้ยไปรบสงครามเวียดนามอะไรอย่างเงี้ย ทำไมถึงต้องมีของดีติดตัวไป ใช่ไหม นั่นแหละ คือ พื้นฐานความเป็นมาของการที่ เกิดค่านิยมในการสะสม แต่วันนี้เนี่ย มีคนขายพระ จำนวนหนึ่งบอกว่า พระไม่นิยม พระอะไรนะ พระสมัยก่อนที่ที่ที่เรา เรารู้จักนะก็มีอะไรมี พระคงลำพูน หลวงพ่อโตบางกระทิงใช่ไหมแล้วก็มีกุบ้านกลาง มีถ้ำเสือนะมีท่ามะปาง มีอะไรอีกมีขวอีโต้นะเออมีพวกพระกิ่งต่างๆพวกเนี้ย วันนี้เนี่ย มันมันหายไปละ หายไปจากวงการละ เพราะว่าอะไรเพราะว่า ความนิยมมันลดน้อยถอยลงคนที่เขาอยากจะเรียนรู้อยากจะศึกษาดูไม่เป็นแยกความเก่าไม่ได้เราเห็นสแตนเลสอย่างนี้เนี่ยเราดูออกใช่ไหมว่าสแตนเลสอย่างนี้เนี่ยอายุมันไม่เกินยี่สิบปีแน่ๆใช่ไหมแต่พอเรามาเห็น ไอ้แบบนี้เนี่ยตลับแบบนี้เนี่ยเนี่ย เพื่อนๆว่ามันเกินห้าสิบปีหรือเปล่า นะไอ้ตลับแบบนี้เนี่ยอ่า ใช่ไหม คือความเก่ามันบอกเราได้แต่วันนี้เนี่ยเราถูก เราถูกอะไรเราถูก การตลาด หลักการตลาด พี อาร์ ประชาสัมพันธ์บอกว่าต้องซื้อพระนี่เกจินี่นี่นี่ แต่เราไม่เคยไม่เคยรู้เลยว่า มันจะดีจริงหรือเปล่าไง แล้วเพื่อนๆลอง ย้อนนะย้อนกลับไปในอดีตว่าปู่ย่า ตายายพ่อเราแม่เรา เขาแขวนพระอะไร นะครับเขาแขวนพระอะไรแล้ว เขาอยู่กันมันมายาวนานน่ะนะ จนจนถึงที่ยุคนี้ของเราแล้วเราเนี่ยทำไม ทำไมเราถึงไม่ไม่ไม่ ไม่กลับไปอ่ะไปค้นหาพระที่อยู่ในบ้านของเรา ใช่ไหม คือวันนี้นี่เขาเรียกว่าอะไรนะใกล้เกลือกินด่าง เรามาสนใจแต่ว่าพระที่ต้องมีมูลค่าราคาแพงๆโดยที่ว่า ประสบการณ์ต่างๆเนี่ย เราก็ไปฟังคนนู้นคนนี้แต่ว่าประสบการณ์ที่พ่อแม่เราอ่ะเคยใช้เคยแขวนมาเนี่ยเราไม่เชื่อไง เนี่ยแหละคือคือจุดอ่อน
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งเพื่อรับทราบข้อมูลข่าวสารคลิปใหม่ทุกวัน